อ่ะคือเก่าพี่น้องเมื่อกี้นี่เอาเป็นอันอันตลกอยู่หน่อยเนี่ยเอาเฮ่ไหมว่าซั่น
พุ่นไปท้ายไม่กวดพุ่น ไปโปรโมทไม่กวดให้แน่
กฐินเนาะโอ้กะ เป็นจังไดคุมื้อนี้อันแท้ได้บ่เอ้ยเขาน้ำสปา บ่คันจะได้กะอันใช้บริการรถเกี่ยวเด้อ
เอาอีจอยแม่
<laughs> ครับครับเออเอออ่ะก็คือเก่าเช่นเคยพี่น้องอะ กะเอ้านี่กับพี่สาวเนาะล่ะโอ้ยพวกพี่น้องพี่น้อง เบิ่ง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  โอ้ สวัสดีครับเอ้ยอ๋อ อ๋อสวัสดีครับยาย
จ้า
ว้าผสมเนาะต้นเงินต้นหยังเนาะสนั่นอยู่งามๆเลยต้นเงิน กะ โอ้ยเนาะอัน บ่รออยู่กันเด้อตัวนี้ <laughs> มีแต่อันผู้อันเนาะอัน ต้นเงินต้นเงินพี่น้องต้นเงินพุ่น คักคักคัก อ่ะ สวัสดีครับยาย <laughs> โอ้ใส่ละอัน มีจักต้นละมื้อนี้ โอ้น้ำกันน้ำกันอ๋อครับครับครับพี่น้องเนาะ ต้นเงินต้นเงิน ฮะ
สร้างรายได้
อัน ต้นกฐินต้นกฐินต้นเงินนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กฐินสร้างกรุงเด้อมื้อนี้เด้อมาเด้อมาเด้อมาซอยกันเอาบุญเด้อมื้อนี้เด้อบุญหลายเด้อมื้อนี้ พูดมีแต่อันผู้งามมีแต่ผู้น่ารักแต่ว่าบ้านเฮา มีแต่ผู้ที่สวยน่ารักทั้งนั้นเลย โอ้กับข้าวกับข้าวกับน้ำ สบายดีไอ้
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
โอ้เหมือนเดิมอ่าใช่ละเมื่อกี้ไม่ใช่ละครับใช่ละต้น บ่ โอ้ยเดี๋ยวว่ามันเป็นอันถอดไปแล้วว่าสันเนาะ <laughs> ว่าเขาถอดก็บอกน้องบอกตรงนี้จะได้ถอดซอยกัน <laughs> โอ้โหพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องกินข้าวบ่ครับ <laughs> ครับผม <laughs> ขออนุญาตถ่ายคลิปเด้อ <laughs> ครับครับครับ โอ้กับข้าวน่ากินเนาะครับเนาะพี่น้องที่กับข้าวบ้านเฮาเนาะกะ บ้านเราเนาะอ่าครับงามงามครับกับข้าวน่ากิน <laughs> ครับ ก็ได้ก็ฝากติดตามช่องนำเด้อว่าบ่าวหล่อ ชาแนล YouTube ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok มีมีเบิดเลยครับ ฝากอัน อ้าวสบายดีใช่ละพี่ชายคนไปใช่ละ
พูนฝากโทรศัพท์ไปนี่แล้วก็ไปพูนแล้ว
โอ้เพิ่น
เพิ่นไปหาอัน
อ่าไปกวนเวทีเอากินข้าวหิวน้ำเนาะโอ้ยว่าเถอะกินแต่ข้าวกินข้าวเนี่ยกินแต่เหล้าหลายก็บ่ไหวได้ใส่ขาดได้เนาะ
กินข้าว จ้า
<laughs> โอ้ อะสบายดีน้องชายโอ้ มื้อนี้มากับไผ
ต้นเงินต้นเงินต้นเงิน
ฮะ เอ้ยบ่ได้เห็นถึงบ่ได้เดี๋ยวเบารอดึงเธอละใบอยู่เด้อ <laughs> โอ้ยเว้าเดี๋ยวนี้ซื่อเด้อ <laughs> อย่าไปดึงเธอให้เพิ่นอันแห่ก่อนว่าซั่นเนาะอ่ะก็คือเก่าเช่นเคยพี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอดเอ้ยยาหนุ่มใหญ่ใจถึงหนุ่มสุดหล่อเด้อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โสดแล้วบ่เด้อโสดยัง โสดแล้วบ่อ่า
นี่มาแล้วมาแล้ว
โอ้ สวัสดีครับผู้ช่วยโอ้โห โอ้ยสุดยอดสุดยอดเลยงามที่สุดเลยในตำบลสองคอน อ่า นะครับว่าสมโอหลายบ่ช่วงนี้
หลายอยู่ไปเอามากินที่ลา
บ่ อ๋อเอาได้มื้อใดเอิ่นว่างๆ
ฟรีฟรีฟรี
ครับผมขอบคุณหลายๆครับอ่า
สำหรับน้องฟรี
ครับผมครับขอบคุณมากครับผมเออโอ้เนาะนี่แหละ โอ้สวัสดีครับอ้าย ว่าบ่สร้างกินข้าวกินน้ำบ่นี่เนาะมันแม่นอยู่บ่นี่อ้ายมันแม่นอยู่บ่จ้า มันแม่นอยู่บ่พี่วัดนี่ แม่นเจ้ากินข้าวอยู่บ่นี่เจ้าเจ้ากินข้าวแล้วกินหยังหะกินไข่ <laughs> พี่น้องกับข้าวแซ่บๆได้อเพิ่นโอ้โอ้ยบ่รอก็สั่นอะไรเห็นข้าวแล้วก็ดี <laughs> ผัดกะเพราอ่าผัดกะเพราราดไข่ เออกินข้าวหลายๆเด้ออ้ายเด้ออันจะกินหลายเหล้าน้ำเหล้ามันไม่ดีเลย <laughs> บ่หยอกได้เด้อบ่หยอก มีก็ดี มีก็ดีไปยังว่าอยู่ <laughs> บ่ดีดอกอ้ายบ่ดีดอกมันกลืนบ่ลง <laughs> มันฝืนใจอยู่ของโพดว่าซั่นเอาพี่น้องคือเก่าเช่นเคยพี่น้องพุ่นโอ้ยว่า คักๆๆคือเก่า ฝนก็ตกมื้อนี้โอ้ยจะเป็นมันสูงมันสองชั้นสามชั้นคักพี่น้อง พุ่นบ่เอาบ่เอา ซูมเข้ามาใกล้ก็ได้ นะพี่น้องเนาะพุ่นน้องชายก็อยู่โอ้คักๆๆเนาะ